ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่างเช่นเดิมจะเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกคลิปไปแต่ละคลิปนะคะสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือ 2024 นั่นเองเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะเหลือ 2 เดือนสุดท้ายจริงๆนะคะก็อย่างเช่นเดิมขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline เป็นกำลังใจแต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะฉะนั้นคลิปนี้กิ่งฟ้าก็จะมาส่งต่อพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกแล้วก็กำลังใจดีๆแล้วก็ถ้าในพลังงานไพ่เขาเตือนหรือว่ามีคำเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะพูดออกมานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้าใน YouTube มันจะมีฟันเฟืองมุมขวาบนนะคะเป็นตัวแบบปรับเปลี่ยนเรื่อง speed นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น playback speed นะคะแต่ถ้าเป็นไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะถ้าเราโอเคกับ normal speed หรือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นปล่อยเลยดูไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเราอยากปรับให้เร็วขึ้นสามารถปรับได้ปรับให้ช้าลงก็สามารถปรับได้ใน YouTube สามารถปรับได้เลยนะคะเพื่อความสะดวกต่อตัวคุณนะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นคนที่ติดการพูดแบบนี้มาหลายปีแล้วร่วมเกือบ10 ปีแล้วในการทำนายดวงนะคะฉะนั้นมันเป็นตัวตนของกิ่งฟ้าที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะตรงจุดนี้นะแต่กิ่งฟ้าจะมีพลังงานดีๆให้กับทุกท่านเป็นประจำและตลอดไปนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะหรือแม้กระทั่งเป็น 12 ราศีแบบ timeless นะคะกิ่งฟ้ามีหลากหลายแบบมากๆสามารถไปดู playlist ด้านล่างใต้ description ใน YouTube ได้หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าถ้าใครยังไม่ได้ไปกด subscribe หรือกดติดตามสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่หรือเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ยินดีต้อนรับมากๆสามารถไปกดติดตามกิ่งฟ้าได้เพื่อรับข่าวสารหรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แบบ มีคลิปใหม่เด้งขึ้นมาคุณก็จะได้ เห็นหรือได้ดูทันทีนะคะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือ 2024 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะราศีกุมค่ะ Protection ทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะ Elevation The Hermit, Three of Pentacles, The Strength, Two of Cups, King of Pentacles, The Wheel of Fortune, Nine of Cups, The World, King of Cups, The Magician, Three of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Wands โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ย จะบอกว่าสำหรับชาวราศีกุมถ้าช่วงนี้คุณต้องมีเหตุต้องเดินทาง ถือว่าดีนะคะ ถ้าชีพจรลงเท้าเราดีประหนึ่งว่าเปลี่ยนดวงตัวเองไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบในจังหวัดในประเทศของคุณถ้าบางคนเป็นคนไทยต่างแดนที่ดูกิ่งฟ้าอยู่คุณเดินทางในจังหวัดของคุณก็ได้ หรือเดินทางข้ามมาประเทศไทยหรือไปประเทศอื่น หรือแม้กระทั่งคนไทยที่ดูกิ่งฟ้าอยู่แล้ว ส่วนมากก็เป็นคนไทยที่อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วเนาะก็คุณสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานไปเรียนไปเที่ยวได้หมดเลย ช่วงนี้จะยิ่งดี หรือไม่เช่นนั้นอาจจะแปลว่าเหมือนประหนึ่งว่าเดินทางไปสมมติไปทำบุญไปท่องเที่ยวไปคาเฟ่อะไรเงี้ยไปเช้าเย็นกลับก็ย่อมดีนะคะ แต่ต้องหาเวลาในการที่จะออกไปข้างนอกบ้าง อย่าแบบอยู่แต่ในบ้านนะคะ คือเปรียบไปว่าออกไปข้างนอกบ้าง ไปแบบรับพลังงานดีๆ ไปรับสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังแสวงหาบางสิ่งบางอย่างที่เหมาะสมกับตัวเอง หรือว่ากำลังคิดค้นอะไร หรือว่ากำลังมีความคิดความฝันอะไรบางอย่างที่เราอยากทำมันให้สำเร็จก็เป็นได้นะคะ และไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้คุณน่าจะต้องทำงานขมักเขม้นหรือทำงานค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่โชคดีของคุณคือคุณจะมีคนคอย support คอยสนับสนุนหรือว่า โอเคกับการทำงานของเราหรือศักยภาพของเรา คุณอาจจะได้รับการชื่นชมชื่นชอบนะคะ จริงๆพลังงานของคุณน่ะขึ้นไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีเสียงแบบฟ้าร้องเสียงฝนตกนิดนึงนะคะ เข้ามาในไมโครโฟนนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นเสียง ASMR ธรรมชาติแล้วกันนะคะ <laughs> เพราะเนี่ยน่าจะมีเสียงเข้ามาแหละ ถัดไปนะคะจะบอกว่าบางท่านอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณก็เป็นได้ บางท่านอาจจะแปลว่า มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง การเปลี่ยนการทำงาน ไปมองหาสิ่งใหม่ๆกำลังคิดที่จะหางานใหม่กำลังคิดที่จะหลุดแบบอยากจะหลุดพ้นกับจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราแล้ว มันไม่ใช่ที่สำหรับเราแล้วก็เป็นได้นะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการศึกษา มีการเล่าเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ หรือเรียนต่อปริญญาต่างๆ หรือช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะ ต้องขยันหมั่นเพียร ต้องเรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายก็เป็นได้ แต่ช่วงนี้เรื่องการเรียนการสอบของคุณก็ค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่พลังงานมันขึ้นว่าช่วงนี้ดวงของคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเมตตาเอ็นดู แล้วก็มักที่จะเหมือนแบบแคล้วคลาดปลอดภัยอ่ะเหมือนเป็นหนึ่งว่า คุณจะได้แบบสมมติคุณเจออะไรบางอย่างที่มันแบบสะดุดอ่ะมันอาจจะแบบมีคนมาช่วยเหลือเราหรืออยู่ดีๆเราก็แก้ไขมันได้ด้วยตัวของตัวเราเองอะค่ะฉะนั้นเลยบอกว่าดวงของคุณมักมีอะไรบางอย่างที่คอยปกป้องรักษาคุ้มครองถ้าเราปฏิบัติดีนะกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนไม่มีใครวิเศษกว่าใครแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีมีพลังงานดีๆนะคะสิ่งดีๆพลังงานได้ดีๆที่อยู่รอบตัวจะคอยปกป้องรักษาคุ้มครองเหมือนพลังงานของไพ่พระพิฆเนศนะมีดอกบัวสีทองคอยล้อมรอบนะคะประหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Empress Knight of Wands Queen of Swords Eight of Swords Five of Swords Four of Pentacles ในเรื่องการทำงานของคุณน่ะช่วงนี้คุณต้องบุกต้องลุยด้วยตัวของตัวเองเยอะพอสมควรแต่โชคดีคุณอาจจะได้รับกำลังใจมีคน back up ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวของตัวเราเองนะคะแต่คำเตือนนะอย่าอีโก้สูงอย่าคิดว่าเราเก่งหรือเด่นกว่าคนอื่นเขาทำตัวปกติธรรมดานะคะแล้วกิ่งฟ้าจะบอกว่าคุณจะเอาตัวรอดในทุกสังคมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าพลังงานแค่ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณไปวางอำนาจคุณใช้อำนาจบารมีของคุณในทางที่ผิดมันอาจจะทำให้คนรอบข้างไม่โอเคกับคุณทำให้คุณทำงานลำบากขึ้นการที่คนรักและเมตตาคุณน่ะมันทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นจริงๆนะมันเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกฉะนั้นเลยบอกว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นให้คนเมตตาเราย่อมดีกว่าเป็นไหนๆนะคะฉะนั้นเราระวังในเรื่องความคิดความอ่านของคุณบางสิ่งบางอย่างถ้าผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณเองมันอาจจะแปลว่า ถึงทางตันในบางเรื่องแต่ก็จะมีทางออกให้กับในเรื่องที่คุณเผชิญนั่นเองคือมันเหมือนกับว่ามาเพื่อให้เราเรียนรู้มาเพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขยังไงนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยคุณเองเหมือนกำลังแบบ เหมือนเปรียบเปยว่าเฮ้ยฉันกำลังที่จะอยากเริ่มต้นใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆแต่ในเวลาเดียวกันฉันก็อยากรักษามาตรฐานรักษาตำแหน่งรักษาสิ่งที่ฉันทำต่อไปให้ได้นะแต่ในเวลาเดียวกันฉันก็อยากเกิดการเปลี่ยนแปลงอยากพัฒนาอยากแบบ move ไปอยู่ที่อื่นที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอยากขยับขยายกิจการอยากทำให้แบบทุกอย่างดีขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้ต้องเป็นการวางแผนในการทำสิ่งต่างๆก็เป็นได้นะคะฉะนั้นค่อยๆค่ะไม่ต้องห่วงค่อยๆไปค่อยๆไปเพราะจริงๆดวงของคุณนะไพ่ขึ้นเรียนเชิญส่วนมากแล้วแปลว่ามีคนต้อนรับฟ้าเปิดดวงเปิดสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาขอให้คุณค่อยๆเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอย่าท้อถอยเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคุณกำลังจะเจอในสิ่งที่ดีค่ะพลังงานขึ้นดีมากๆใครที่ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาชีพที่ต้องให้วิชาความรู้คนอื่นเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องซื้อมาขายไปเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่ต้องเดินทางต่างๆบริษัทข้ามชาติหรือเป็นอาชีพงานฝีมือเป็นงานเฉพาะทางต่างๆช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะคะ โอเคถือว่าใช้ได้มากๆเรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนการศึกษาจริงๆอ่ะกิ่งฟ้าบอกแต่ต้นแล้วมันดีนะคะแต่ในเวลาเดียวกันบางท่านอาจจะแปลว่าต้องผ่านประสบการณ์ก่อนนะคะบางคนอาจจะบอกว่า fail แล้ว fail อีกสอบตกแล้วสอบตกอีกทำไม่ได้สอบที่นี่ยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอคนเรามันมีจังหวะมันมีเวลามีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองและอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ทำให้ถึงที่สุดถ้าที่ตรงนี้มันเป็นของเรามันก็จะเป็นแต่ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรมันมีหลากหลายที่ที่มันเป็นของเรามันมีหลากหลายแหล่งหลากหลายแบบ สิ่งต่างๆที่มันสามารถเป็นของเราได้ในอนาคตฉะนั้นเลยบอกว่าบางคนอาจจะต้องผ่านกระบวนการการอ่านหนังสือเยอะโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันเลยแบบมีหลากหลายสิ่งที่มันวนเข้ามาในหัวนะคะแต่สุดท้ายไพ่ก็ขึ้นว่าประสบความสำเร็จนะคะแต่แค่ว่าต้องใช้ระยะเวลาใช้แบบความเพียรพยายามความตั้งใจ บางคนอาจจะล้มลุกคลุกคลานมาก่อนที่จะได้ดีฉะนั้นจริงๆเรื่องการเรียนของคุณค่อนข้างดวงขึ้นนะแต่มันต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะมากๆนะคะหนึ่งอย่างในการทำงานขออภัยค่ะในการเรียนเนี่ยบางคนอาจจะเรียนแล้วก็จะต้องทำงานกลุ่มด้วยกับเพื่อนถ้าในกรณีเรามีทำงานกลุ่มกับเพื่อนช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องการแบ่งงานให้ชัดเจนมีอะไรเคลียร์กันให้จบภายในวันนั้นจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเพราะว่ามันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างแบบไม่คุยกันในกลุ่มมันเกิดปัญหาได้นะคะอันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้มีการทำงานกลุ่มเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณหาเงินค่อนข้างเก่งมากนะคะมันจะมีเงินเข้ามาพอสมควรเลยแต่คุณก็ใช้เงินเก่งในเวลาเดียวกันบางทีใช้เงินมือเติบใช้เงินแบบบางทีขาดสติในการใช้ตังค์เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นสมมตินะเราแบบ ผ่อนไปกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างเช่นมือถือเราก็ต้องใช้ในการแบบชีวิตประจำวันเนาะบางคนอาจจะคิดกำลังจะออกรถ ซื้อบ้านอสังหาก็คือสามารถวางแผนจริงๆเรื่องการออกรถมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์เกิดขึ้นสูงมากๆนะคะแล้วก็ไพ่ก็ยังขึ้นอยู่ว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งใช้เงินมือเติบเหมือนเก็บเงินไม่อยู่คืออย่างเดียวที่จะแก้ไขได้คือมีสติค่ะไม่มีอะไรแก้ไขนอกจากตัวเราเองต้องมีสติในการใช้ตังค์นะคะแต่บางคนอาจจะหมดเงินไปกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารหรือบุตรลูกหรือแม้กระทั่ง สรรพสัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นได้จะหมดเงินกับจุดนี้หรือหมดเงินไปกับเรื่องการเดินทางหมดเงินไปกับเรื่องการเดินทางแบบไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเป็นได้หมดเลยแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะกิ่งฟ้าก็เลยบอกว่ามันก็จะเป็นก็ต้องใช้อ่ะเพราะว่าคุณหาเงินมาได้เรื่อยๆอยู่อ่ะหาเงินมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องแบบกังวลตรงจุดนี้เลยแล้วก็ไพ่ขึ้นคิดการใหญ่มันแปลว่าเงินของคุณบางคนอาจจะเอาลงทุนไปทำอะไรบางอย่างก็เป็นได้เพื่อเป็นสิ่งที่แบบ เพิ่มพูนในอนาคตหรือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคตนั่นเองบางคนอาจจะเอาลงทุนตรงจุดนี้เพื่อให้ได้ผลกำไรตามมาในอนาคตฉะนั้นการคิดการใหญ่ของคุณเนี่ยช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะแล้วสำเร็จผลไปในทางที่ดีคือบางคนอาจจะได้เงินดีได้ประสบการณ์ได้รับการชื่นชมนะคะแล้วก็ต่อยอดในสิ่งต่างๆต่อยอดในอนาคตของคุณให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองถือว่าดีมากๆค่ะสำหรับในเรื่องของคนโสดสนิทความรักนะคนโสดสนิทนะคะไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่บางท่าน จะเจอคนที่เป็นรักต่างวัยอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลหรือว่าเป็นคนที่เกิดคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเลยก็ได้นะคะจะมีเข้ามาค่ะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะอยู่ที่ตัวเราเองด้วยถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเวลาเราใส่ใจแต่เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องการสร้างอนาคตยังไม่มีได้นะคะแต่ถ้าเราแบบพร้อมที่จะมีใครช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาอย่างที่กิ่งฟ้าบอกมันจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันแต่มีความลงตัวที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือนะคะจะเป็นยังไงต่อไปไพ่นะคะก็ขึ้นเป็นในลักษณะของคำว่ายังคงไม่ชัดเจนยังคงคลุมเครืออยู่อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่ามันเป็นเหมือน รักที่คุยหลากหลายคนไม่เราคุยหลากหลายคนก็เขาคุยหลากหลายคนซึ่งมันไม่ผิดเราโสดเขาโสดก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับหลากหลายคนแต่ไพ่มันก็ยังขึ้นว่ายังไม่สามารถเลือกได้ยังไม่สามารถให้สถานะได้ถ้าสมมติคุณคุยกันมานานแล้วแล้วก็ มันก็ยังไม่มีสถานะเกิดขึ้นหรือว่าเราต้องการสถานะเขาไม่สามารถให้เราได้หรือเราไม่สามารถให้เขาได้ มันอาจจะแปลว่ามีคนใดคนหนึ่งปล่อยมือออกจากกันนะคะ แต่เป็นได้เหมือนกันว่าไพ่ก็ขึ้นเตือนนะเรามาระวังเรื่องการหลอกลวงในเรื่องความรักด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอนะแต่ไพ่เขาแค่ขึ้นเตือนมาเฉยๆแต่ไม่เช่นนั้นเนี่ยถามว่าเราจะเจอคนใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมีโอกาสเจอค่ะเป็น connection ค่ะหรือเจอจากคำว่าการเข้าเลี้ยงสังคมแบบเข้างานเลี้ยงสังสรรค์สังคมต่างๆก็เป็นได้ค่ะที่จะมีเข้ามานะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าวางแผนที่จะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนนะไม่ใช่ว่าทุกคู่นะนี่ทำนายกว้างอยู่ดีนะไพ่เขาบอกว่าช่วงนี้เรามาระวังเรื่องบุคคลอื่นบุคคลที่3อย่าเอาไปทะเลาะกันนะโอเคนะเพราะไพ่ให้ขึ้นมาเฉยว่าไม่เราหรือเขาเนี่ยถ้ามีความตังหงิดใจกันอยู่แล้วเรามาระวังเรื่องรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออาจจะแปลว่าระยะทางทำให้เกิดปัญหาได้หรืออาจจะแปลว่า ความที่ไม่เข้าใจกันมันทำให้เกิดปัญหาได้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาแทรกแซงตรงกลางนะคะหรืออาจจะมีคนไม่เห็นด้วยในการคบกันนะคะมันเลยเป็นปัญหาอยู่นะคะแต่ถ้าเราข้ามผ่านตรงนี้ไปได้เราเองรักกันมากจริงๆไม่สามารถให้ใครคนอื่นมาแทรกแซงเราได้กิ่งฟ้ามองว่าถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายแต่ถ้าในช่วงระยะเวลาเดือนนี้คุณไม่สามารถผ่านไปได้เรามาระวังความรักของคุณมันแบบเป็นเส้นบางๆที่สามารถขาดได้ทุกเมื่อนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจแล้วก็บอกเสมอนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมติคุณรักกันจริงจับมือกันแน่นพอปัญหามันจะไม่เกิดปัญหาเรื่องชู้สาวปัญหาเรื่องระยะทางปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันมันจะไม่เกิดแต่ถ้ามันรักกันไม่มากพอหรือว่ามัน มันมีความคิดมันไม่ลงรอยกันจริงๆหรือมีความคิดที่แตกต่างกันจริงๆหรือมีเป้าหมายที่มันไม่เหมือนกันจริงๆมันก็จะเกิดการแบบออกจากกันเหมือนแบบมันผลักออกจากกันอะประมาณนี้ฉะนั้นเลยบอกว่าเดือนนี้ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นเดือนของการตัดสินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วไปได้เรื่อยๆค่ะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพนะคะช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะทำงานค่อนข้างหนักดูแลสุขภาพในเรื่องคำว่าความอ่อนล้าความอ่อนเพลียปวดหัวปวดศีรษะบางทีภูมิเราตกไข้หวัดคัดจมูกหรือว่าโรคภัยต่างๆมันสามารถถามหาได้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราดูแลสุขภาพดีก็ไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าใครที่กำลังป่วยอยู่แล้วดูคลิปของกิ่งฟ้าแล้วเป็นอาการป่วยที่สามารถรักษาหายได้นะไม่ใช่โรคประจำตัวต่างๆกิ่งฟ้ามองว่าอาการจะดีขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญช่วงนี้เรามาระวังออฟฟิศซินโดรมเรามาระวังโรคที่ติดต่อในเชิงคำว่ากับคนหมู่มากโรคอะไรก็ตามแต่ถ้าช่วงนี้เหมือนเป็นโรคฮิตอะไรก็คือแบบสมมติไข้หวัด ใหญ่อะไรเงี้ยถ้ามันแบบมันเหมือนสมมติเปรียบเปรยนะมันระบาดในบริษัทของคุณคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะอะไรที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นกันแล้วเราแบบต้องระมัดระวังที่มันจะแบบติดกันอยู่ในวงหมู่มากอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเราเป็นโรคที่อาจจะแบบเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วมันเหมือนกับว่าเราต้อง recheck หรือ check up ในช่วงนี้ค่อนข้างถี่นิดหนึ่งนะคะโอเคสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาให้เขาเป็น priorities คืออันดับหนึ่งก่อนนะคะแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นทุกอย่างทำเท่าที่เราไหวอย่าทำโดยตัวเองเดือดร้อนไม่เอานะคะอย่างกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่เต็มที่มากๆนะคะแต่แต่ละคนจะมีเหตุการณ์หรือเจออะไรไม่เหมือนกันกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆแต่ที่เหลือก็กิ่งฟ้ามองว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยไม่จำกัดนะแต่การสวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก9จบถึง30จบได้แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-5 นาทีจะดีสำหรับชาวราศีกุมภ์มากๆนะคะใครทำใครได้ถ้าเราไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายฟังเพลงปรับสมาธิกิ่งฟ้าจะใช้การฟังเพลงปรับสมาธิเป็นประจำเพลงแบบทั่วๆไปอ่ะกิ่งฟ้าจะแบบ search บางทีแบบ relax music เป็นแบบเสียงเหมือนสปาอยู่เราเวลาเราไปนวดที่สปาเสียงอย่างนั้นอ่ะหรือบางทีกิ่งฟ้าจะแบบ fairy music เสียงออกแนวแบบอยู่ในหนัง movie แบบ fairy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าจะชอบลักษณะนี้คุณก็ไปหาฟังได้นะคะมีทั้งไทยและเทศเยอะมากแต่กิ่งฟ้าจะฟังของต่างประเทศทั้งนั้นใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ นะคะแบบดาวน์โหลดไว้เลยแล้วก็เปิดฟังใน YouTube เนี่ยแหละค่ะจะยิ่งแบบมันดีอ่ะมันจะมีความสุขมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราฟังเพลงไปเราถูพื้นถูบ้านอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดสมาธิได้นะคะแล้วก็เรื่องการทำบุญนะคะเพิ่มเติมนะคะที่กิ่งฟ้าอยากแนะนำนะก็คือทำบุญในเชิงคำว่าทานมังสวิรัติทุกวันพระ และทุกวันเกิดอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์เพิ่มเลยเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์เพิ่มก็ได้หรือแต่จริงๆเน้นวันพระก่อนก็ได้วันพระจะมีแค่4วันต่อเดือนทานเจหรือมังสวิรัติได้หมดเลยแล้วก็ ทำบุญนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกมูลนิธิช้างหมาแมวสรรพสัตว์อื่นๆนะคะมีความเมตตาจิตต่อเพื่อนร่วมโลกก็คือพวกสรรพสัตว์ต่างๆได้จะยิ่งดีแล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่ติดเตียงนะคะวัดพระบาทน้ำพุก็ได้หรืออื่นๆก็ได้นะคะได้หมดเลยโรงพยาบาลต่างๆได้หมดเลยหรือว่าผู้ป่วยยากไร้นะคะเน้นแบบอาจจะแบบถ้าบางคนไม่อยากบริจาคเป็นเงินก็อาจจะเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อพวกแพมเพิร์ส พวกผ้ารองเตียงนะคะสำหรับคนผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าพวกข้าวของเครื่องใช้แชมพูสบู่ หรือว่าครีมอาบน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะลองไปหาดูใน Google มันจะมีบางโรงพยาบาลจริงๆเยอะนะหลากหลายโรงพยาบาลที่เขารับนะคะเพื่อบริจาคพวกนี้ก็สามารถไปลองแบบบริจาคได้นะคะหรือมูลนิธิกระจกเงาก็ได้ได้หมดเลยนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านที่กระทำสิ่งที่ดีหรือทำบุญในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสติอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนในคลิปนี้ก็ขอให้ระมัดระวังอะไรที่ดีอยู่แล้วก็อย่าไปหลงเริงกับมันทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางแล้วคุณจะมีความสุขนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ